โอ้ยบานสองเมียกาลยานก็รายงานสั้นเนยเอ้ยสั้นเนยโอ้สั้นเนย
ถ้ามันเคยสาบซ้อนผู้โอนเอาทรงอาศัยมันเคยสาบซ้อนถ้าโพนเอาทรงใส่ในหัวจุดมาตายไอเต เจียมนางผู้ชนียบุคคลเดลสมกูลกรบกราบกรานพรังเจงตุกบานทะเมนเอาประมังมวยกิรับทาคุณแม่ปีกิรับทาคุณเอาใบกิรับทาคุณครูบาอาจารย์แซลซ่อนคนสอบควนข้างกัลยาณเกิดครูก่อนท่าแต่แพทย์มาราชการอารมณ์เกลียกราวยันแต่ครูโรงเรียนคุณข้อที่บนเหมือนแต่คือคุณข้างศาสนาปรับเอายังเด้งเปล่าบาปกบเอายังเด้งเปล่าบอนสาเน่คุณข้อที่ปรำคือคุณโลกสดายปิจ้าข้างแผ่นใดอโปตรใบ อ้อยพงยงชาวไทยเมียนซอกเกษมสารแต่เปรียลูกขาปงกูลกุนแดลทอมเจียงกีกรองโลกโลกาเมียนแต่ปีพระอังโมยคุณแม่ปีรอยจัดแต่คุณเอานี่นังปรับข้าอ้อยเตราไม่เอาคุณทอมมานนนี่เกลือแผ่นใดกรอมีกว่าไว้ปรีปติมมันบาน